ว้าย บ่แม่นเอาข้าวเหนียวมาบ่ บ่แม่นเอาข้าวเย็น เอาเพิ่นเอาในกระติกหยัง
กระติกฮ้อนๆ นั่นล่ะ
กระติกแดงนะ บ่กินบ่ได้ มันเป็นข้าวเย็น ไปเอากระติกหนึ่งแม่
<laughs>
สั่งอะไร นี่ล่ะ หาเงินให้ลูก ซื้อเซเว่นนี่ล่ะ มาติ แต่ว่าของแม่กองเอเล่อยู่
จักไส้กรอกจักอีหยังแน่
ของแม่กองเอเล่อยู่
ไอ้มื้อนี้เดี๋ยวสิย่างเนื้อครับ เสือฮ้องไห้เลี้ยงพนักงานครับ
เอากระถูกไป
เสื้อขาวนี่พนักงาน นี่พนักงาน
เจ้าอันไหน
เสือฮ้องไห้หรือออดฮ้องไห้ ถามก่อน
เสือฮ้องไห้ เสือฮ้องไห้ครับ หมักเรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวสิย่างสู่พนักงานกินครับมื้อนี้ เพราะว่าว่างๆ เล็กน้อยนะ โอ้โห น่ากินไหม ครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ มานี่
อันนี้ยังไม่สุก
เสิร์ฟ ครับ รับแขก แม่รู้บอก
กิน
ร้อนเลย
กินเลย
จิ้มนิดนึง มันขม
อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อย
นะครับ เสือร้องไห้ครับ
เ
สือร้องไห้
เสิร์ฟเมียเพิ่น
ออดฮ้องไห้
กินกัน
ไปเอาข้าวเหนียวมา
ฮะ
ไปเอาข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียวก็ใส่กระติกเลยครับ เต็ม
โอ้ย เสือร้องไห้อีหยังคือหยัง ว้าย บ่แม่นเอาข้าวเหนียวมาบ่ บ่แม่นเอาข้าวเย็น เอาเพิ่นเอาในกระติกหยัง
กระติกฮ้อนๆ นั่นล่ะ
กระติกแดงนะ บ่กินบ่ได้ มันเป็นข้าวเย็น ไปเอากระติกหนึ่งแม่ เอามา เอากินให้เพิ่นแน่ มื้อนี้ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ ฝากบ่าวออดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแฟนคลับ แฟนหมอลำแหน่เด้อค่ะ นะคะ มื้อนี้แม่ครัวหัวร้อน วิ่งแล้ว แก้ซ้ำในไง เพิ่นว่าคันซ้ำในน่ะ ให้เป๊กเหล้าขาวว่าซั่น เป๊กเหล้าขาวได้โบกหนึ่งกันเลยเลยแล้วบัดนี้ โอ้ วิ่งอยู่เด้ล่ะเนาะ โอ้ มันจะไปหูดังกูซะ
เป็นไงแย่
งัวเกิดได้จักปีแล้ว
ซิมค่ะ ซิน
มีคนถามดูแฮง
อามา
ว่าผู้ซอยแม่ครัวโสดบ่
ว้าย ลำบากหัวจิตหัวใจ
เบิ่งสิตอบให้
จ้า
โสด โสดแต่ไม่สนิท
ว้า
โสดเพราะว่าผัวบ่ให้มี
เออ เอาซิมซะก่อนนะสิตอบ อีหลีอีหลอ ฟ้าให้เราสิอื่นเลยบัดนี้
โสดบ่ตอบ
อุ้ยลำบากใจสิตอบว่าจังได๋
เอาก็ตอบไปโลด ทั้งเป็นสาวโสด สาวขึ้นคาน น้องก็ตอบไป บ่มีไผเอา โอ้ อันนั้นบ่แม่นสาวเล็ก อันอีแต้ม
โอ้ย บ่โสดค่ะ แต่ว่าก็อยากโสดค่ะ
ว้าย แรงมาก
ลูกศิษย์กับอาจารย์เนาะ
นี่ น่ะ นั่นแหละ แต้มกินโซ่แน่ เอฟซีน้องแต้มก็มีเด้อ
อุ้ย ยำบ่ขาดอีหลี
ลิ้นเฮานี่ละขาด อีแต้มเอา น้องแต้มสันดอกอย่าไปเอิ้นเพิ่นอีเด้ แม่หลีกข้างให้นักแสดงสาว ตอง ตอง ที่จะละซ่อม โอ้ เพิ่นบ่กินน้ำจิ้มขมเด้อ เพิ่นกินน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ เอาข้าวเหนียวเข้าไป ตามไป
แน่นอน
แต่ว่ากะต่อได้ค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องที่เอ็นดูผู้ซอยแม่ครัวนะคะ
แม่นค่ะ ต่อได้ค่ะ
คันมันยากก็บ่โสดละอีหล่าเอ้ย
โอ้ย